เรารู้ถึงสาเหตุของอาการนอนกรนกันแล้วนะคะว่าเกิดจากการที่ช่องลมผิดปกติ ต่อมทอนซิลโต หรือเป็นภูมิแพ้ ทีนี้เรามาทราบถึงอาหารที่ส่งผลให้เกิดอาการนอนกรน และโรคแทรกซ้อนที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึง วันนี้วิทยาศาสตร์รอบตัวมีคำตอบมาให้คุณค่ะ
อาหารเนี่ยที่ทำให้เกิดการกรนมันจะเป็นผลทางอ้อม ก็คืออาหารที่ทำให้เราอ้วนขึ้น อาหารที่มีไขมันมาก อาหารจำพวกแป้ง ผลไม้ที่มีความหวานมาก เมื่อเราทานเข้าไปเยอะๆเราก็จะอ้วนขึ้น ช่องลมจะแคบลง ลิ้นจะแคบลง ทำให้ลมหายใจเข้าเนี่ยยากขึ้น เราจะต้องสูดลมหายใจแรงขึ้น เกิดการสั่นสะเทือนของช่องลมมากขึ้น การนอนกรนเนี่ยแต่ก่อนเราเชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าอ๋อลมมันเข้าไปยาก บางคนกรนจนถึงขนาดขาด ออกซิเจนในเลือดเลยในตอนกลางคืนเป็นระยะระยะ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆได้เยอะทีเดียว อย่างเช่นโรคความดัน โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์อัมพาต โรคเบาหวาน ความจำเสื่อมถอย แล้วก็ไม่ค่อยสดชื่นในตอนกลางวัน
การนอนกรนอาจทำให้เป็นอัมพาตมากกว่าคนปกติได้ถึงสองเท่า มีที่มาอย่างไรคะ
คนนอนกรนเนี่ยถ้าเป็นมากๆครับจะมีการหยุดหายใจเป็นระยะระยะ แล้วก็มีการขาดออกซิเจนลงไปด้วย ออกซิเจนที่เคยอยู่ในเลือด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดลงเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่ากลัวมาก ทำให้สมองถึงแม้จะได้เลือดลมที่ดี แต่ว่าออกซิเจนที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยลดลง พอออกซิเจน ลดลงสมองขาดเลือด เมื่อสมองขาดเลือดก็จะทำให้เกิด การทำหน้าที่ได้ไม่ดี ทำหน้าที่ได้ไม่ดีก็เป็นอัมพฤกษ์ขึ้นมา อัมพฤกษ์ก็มีชา ไม่ค่อยมีแรง ขยับแขนขาได้ แต่ก็ชาอยู่ เมื่อคนไข้มีการขาดออกซิเจนอย่างนี้ เป็นเวลา แรมเดือนแรมปี เขาก็จะ มีการขาดเลือดถาวร ซึ่งก็เป็นอัมพาตนั่นเองครับ
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ค่ะ